หนังสือเรียนทักษะภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่2 บทที่ 9 เรื่อง รักพ่อ รักแม่ รักพ่อ รักแม่ โรงเรียนเลิกแล้ว ภูผารีบกลับบ้าน เมื่อเดินเข้าบ้าน เห็นใครคนหนึ่งนั่งรออยู่ พ่อ ภูผาตะโกนสุดเสียงโถมเข้ากอดพ่อ พ่อกลับมาแล้ว คิดถึงพ่อ คิดถึงพ่อจังเลย แม่นั่งยิ้ม ดูพ่อลูกกอดกัน คุยกันอย่างมีความสุข สักพักหนึ่ง แม่จึงบอกภูผาให้ไปอาบน้ำ แล้วมาช่วยแม่จัดกับข้าว เพราะครอบครัวของน้ำใสจะมารับประทานอาหารเย็นด้วย ภูผาและน้ำใสนั่งติดกับพ่อของตนเอง ฟังผู้ใหญ่คุยไป รับประทานไป ตอนหนึ่ง พ่อของภูผาเล่าว่า พลายขอนเดินพลัดตกหลุมลึก ต้องใช้ทั้งคน ทั้งช้าง และรถมาช่วยกันดึง กว่าจะช่วยได้ก็ค่ำ จนหมดแรงหุงข้าวกันเลย ใช่ใช่ พ่อของน้ำใสพูด ใช่ใช่ พ่อของน้ำใสพูด มีข้าวหลามเหลืออยู่กระบอกเดียว พ่อกะจะแบ่งกันกินกับลุงโพ เอ๊ะ ทำไมจุกข้าวหลามนิ่มๆ มันมืด มองอะไรไม่เห็น พอดึงออกมากลายเป็นหนูเสียนี่ ทุกคนหัวเราะดังลั่น ทั้งพ่อและลุงโพเกือบได้กินหนูแทนข้าว ภูผาและน้ำใสหันไปกอดพ่อด้วยความรู้สึกสงสาร พ่อทำงานหนักและเหนื่อยจริงๆ พ่อทำงานแค่นี้ยังไม่หนักหรอกลูก พ่อของภูผาพูด แต่พระเจ้าอยู่หัวหรือในหลวงของเราทรงงานหนักยิ่งกว่า ทรงงานหนักอย่างไรคะ น้ำใสถาม ภูผารอฟังคำตอบ พ่อของภูผาและน้ำใสต่างผลัดกันเล่าเรื่องให้ลูกๆฟัง พระเจ้าอยู่หัวทรงยอมลำบากเพื่อให้ประชาชนมีความสุข ลูกรู้ไหม ในหลวงของเราเสด็จตามป่าตามเขาเพื่อช่วยราษฎรให้มีอาชีพ มีที่ทำกิน อยู่ดีกินดี ในหลวงทรงมีโครงการหลวง เพื่อหาพืชเมืองหนาว ให้ชาวเขาปลูกแทนฝิ่น พระองค์ทรงคิดวิธีทำฝนเทียม ที่เราเรียกว่าฝนหลวง ให้ชาวนาชาวไร่มีน้ำใช้ทำการเกษตร ไม่ว่าในหลวงจะเสด็จไปที่ไหน จะทรงนำแพทย์ไปรักษาประชาชนด้วยนะ พระองค์ทรงมีของพระราชทาน ตำรวจ ทหาร ที่อยู่ตามชายแดนเสมอ ในหลวงทรงศึกษาแผนที่อย่างละเอียด เพื่อแนะนำให้หน่วยงานราชการสร้างถนน สร้างเขื่อน ให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ คนไทยโชคดีที่มีพระมหากษัตริย์ที่เก่ง พระองค์ทรงคิดค้นพลังงานก๊าซจากพืช เพื่อใช้แทนน้ำมันที่มีราคาแพงขึ้นทุกวันด้วยนะ แม่ของภูผาพูดขึ้นบ้าง แล้วลูกรู้ไหม ในหลวงเสด็จที่ไหน พระราชินีจะตามเสด็จด้วยทุกที่ แม่ของภูผาและน้ำใสต่างผลัดกันเล่าเรื่องให้ลูกฟัง พระราชินีเสด็จที่ไหน จะไปช่วยราษฎรที่เดือดร้อน ต่อให้ลำบากอย่างไร พระองค์พร้อมที่จะเสด็จ พระองค์ทรงดูแลเรื่องป่า ถ้าไม่มีป่าก็จะไม่มีน้ำ ทำให้ผู้คนเดือดร้อน พระราชินีของเราทรงตั้งศูนย์เรียนรู้ สอนงานฝีมือต่างๆ การทอผ้าไหม เพื่อให้ราษฎรมีอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ พระราชินีทรงรักช้างมาก พระองค์จะส่งสัตวแพทย์ไปรักษาช้างที่เจ็บป่วย เมื่อฟังถึงตอนนี้ ภูผาและน้ำใส ยิ้มอย่างมีความสุข คิดตรงกัน ใบโบกใบบัวสบายแล้ว เด็กทั้งสองคนต่างคิดว่า พ่อและแม่ของตนทำงานหนักแล้ว แต่ก็ทำเพื่อคนในครอบครัว ส่วนในหลวงและพระราชินี ทรงทำเพื่อคนทั้งประเทศ ขอถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน